เอาไหนแข่งกันหน่อยหนึ่งสองสาม
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เอาเร็วหนึ่งสองสาม
เอาเอาเอาแรงเท่ากันเลยอืดอืด
ของเขาจะพังปะเนี่ย
อืดเร็วอืด โอ้ยโอ้ย แรงเท่ากันเลยโอ้ อ่ะกับกัปตันขึ้นเร็วกัปตันขึ้นเลยโยกเลย เร็วเร็วเร็วเอาแรงแรงเลย
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แข่งกันเร็วแข่งกันเลยเร็ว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 
พี่เขาไม่เล่นแล้ว ตันพี่ให้ไปแล้ว อ่าพี่เลิกเล่นแล้วอ่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ยกเลยเร็ว
อ้าว หนึ่งสองสาม
เอายกเลยเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
ยกเลยเออแรงเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเท่ากันเลยเร็วเร็วเร็ว
หน่อยไม่เสียวของลูกหักเหรอ
เท่ากันเลยเท่ากันเลย
ไม่ได้เสียวลูกอะเสียวของเล่นเขาหัก
เออ โอ้
ใครแรงกว่า
โอ้ยแรงโอ้โอเคแรงเท่ากันเท่ากันเลย
เอาพิมพ์แรงกว่า
แรงเท่ากันเลยแรงเท่ากันเลยโอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้โหเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วโอเค
นี่บ้าพลังปะเนี่ย
เก่งทั้งคู่เลยเก่งทั้งคู่เลย
พอแล้วลูกพอแล้วพี่
ยิ่งอยู่ก็ยิ่งไอ้นี่เข้าไปใหญ่
พอแล้วลูกพอพอพอ
โอเค
เดี๋ยวของเล่นพัง
ค่ะ